สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ นี่ก็ อ้อยนะคะ แจกเป็นกองเป็นกองแล้วนะคะ อ้อยของ แม่แนนนะคะ ที่เมตตาชาวช้างนะคะ กราบขอบพระคุณแม่แนนมากๆนะคะ แล้วก็แม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่เมตตาชาวช้างตกงานนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ก็มีทั้งหมดกี่กอง50กว่ากองนะคะ50กว่าช่องนะคะ ช้างเชือกไหนเยอะก็จะได้เยอะกว่า
สวัสดีครับผมพลายแสงจันทร์ครับผมขอบคุณคุณแม่มากๆเลย
เยอะๆนะคะ จะได้เยอะกว่าเขาหน่อยช้างเลยสามสี่เชือกนะคะ แต่ละช่องก็บาง ช่องก็มี3-4เชือกขึ้นไปนะคะ แต่บางช่องก็มี1เชือกนะคะ ก็ได้
ครับขอบคุณครับ
ไม่เยอะได้เยอะอยู่นะคะ แต่ว่า ถ้า ช่องไหน3-4เชือกก็จะให้
สามเชือกกับหนึ่งเชือก
เยอะหน่อยนะคะ ช่องไหน1 เชือก2 เชือกก็อยู่จุดนี้นะคะนี่
เอาอย่างนี้ไหมที่เหลือคนไหนสองเชือกก็ให้เขาไป เหลือมั้งมันเหลือแค่นั้นมันแจกไม่ได้แล้ว คือมันไม่ ไอ้ใช่รถอะไรเดิน
อันไหนเรือมาไว้ตรงนี้อันไหนเรือท่านไหนเรือมาไว้ตรงนี้นี่มาไว้ตรงกลางนี่มาไว้ตรง มาไว้ตรงนี้ท่านมาเรือมาไว้ตรงนี้ มาไว้ตรงนี้ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็กราบขอบพระคุณแม่แม่ แน่แล้วก็แม่แม่ FC ทุกท่านนะคะเมตตาชาวช้างดูสิคะชาวช้างมารอทั้งนั้นเลยพากันดีใจมากเลยนะคะ นู่นนะคะ
นี่นะคะช่องปอกแป้ง ยืนนิ่มยืนนิ่ม ทุกคนไปอยู่ประจำเลยเอาเลือกเอาเลยกองไร บุญชูสีดาบุญชู
เดี๋ยวจันมองบิ๊กเต็งทางนี้เลย
จองคิวแล้วนะคะ พากันจองเอาแล้วนะคะ แต่ละจองนะคะ พากันจองเอา
น่าทำเพื่อนอ่อนเดินเลย
เอาเดี๋ยวอันกองนั้น3เชือกขึ้นไปนะคะ
ชื่อดีกว่า
3เชือกขึ้นไปนะคะ
เอาอยู่ประจำที่เลย
อันนี้ช่องหนึ่ง ช้างหนึ่งเชือกนะคะ จะได้จุดนี้นะคะ
แม่พรยายดวงจันทร์ยังไม่พรยายดวงจันทร์โอเค แป้งล่ำแป้งล่ำ แป้งล่ำโชคดีอยู่ไหนเนาะแป้งล่ำ
อันนั้นไม่ได้มัน3เชือกขึ้นไป3เชือกขึ้นไปค่ะ อันนั้น3เชือกขึ้นไปนะคะ
โอเค น้องนุ่นน้องนุ่น น้องนุ่นเขียว
ช้างในช่องหนึ่งมีหลายเชือกก็ให้เขากองใหญ่ๆนั่นค่ะเยอะหน่อยนะคะ ต้องเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ ครับขอบคุณแม่แม่ FC มากๆนะคะ ที่เมตตาชาวช้างนะคะ ดูสิคะชาวช้างมายืนรอเป็นแถวเลยนะคะ ดีใจมากเลยนะคะ อันดิ้งกลัว
ฮาโลอยู่ไหนอะ
ทาโร่ยังไม่มา
แท็กซี่นางอ้อม
อยู่จุดนี้แล้ว
ไปกองเลยค่ะไปจำกองเลย
อ๋อ ไม่ใช่เขาสามเชือกขึ้นบอ
มาลีทองมาลีทองมาลีทองโอเค น้องขวัญ
จ้า
กองเงินกองเงิน โอเค คุกกี้คุกกี้หนึ่งเชือก
เรียกตามคิวนะคะ ถ้าไม่งั้นจะแย่งกันนะคะ ดีใจมากเลยวันนี้ มีผู้ใหญ่ใจบุญเอาอ้อยมาให้นะคะ ขอบคุณแม่แนนมากๆนะคะ ที่เมตตาชาวช้างนะคะ ที่เมตตาชาวช้างจ้า ต่างคนต่างยืนรอนะคะโน่นจุดนู้นนะคะ เต็มเลยนะคะ ดูรถมารอรับนะคะ
บานเย็นหนึ่งเชือกบานเย็น
อันนี้ก็มาแจกกันที่บริเวณวัดแจ้งสว่างนะคะนี่วัดแจ้งสว่างบ้านตะกลางนะคะ
ต้องแต๊กทางนี้จ้ะ มาเลือกกองเลย น้องกระถิน น้องกระถิน
นี่ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากแม่พี่ทุกท่านช่วยกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้มากนะคะ กราบขอบพระคุณแม่แนนมากๆนะคะ ที่เมตตาชาวช้างแล้วก็แม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ
คุณโชค